เรื่องแรกนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาดูที่โครงสร้างอะตอม โครงสร้างอะตอมใน ในแนวโน้มข้อสอบที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยแบบจำลองอะตอมเนี่ยออกน้อยนะ มันจะไปออกรวมกับ choice มันจะไปออกรวมกับรวมกับเนื้อหาอื่น แต่ว่าเราก็ให้รู้ concept ไว้นิดนึงละกันนะคะสำหรับแบบจำลองอะตอมเราไปดูทีละคนเลย แบบจำลองอะตอมคนแรกคือแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะ แบบจำลองอะตอมของดอลตันเนี่ยเป็นคนแรกนะคะที่คิดค้นดังนั้นเมื่อเป็นคนแรกในยุคนั้นยังไม่มีการทดลอง ดอลตันก็เลยบอกว่าอะตอมอ่ะเป็นเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด คือเขาพยายามหาว่าอนุภาคที่เล็กที่สุดอ่ะมันคืออะไร ทีนี้เขาก็เหมือนมโนขึ้นมาว่าโอเคมันคือนี่แหละเล็กที่สุดมันก็คืออะไรประมาณนี้แหละ เรียกว่าอะตอมละกัน ซึ่งเขาก็เลยกำหนดนิยามให้มันว่ามันคือสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งแยก ไม่สามารถสร้างใหม่ แล้วก็ไม่สามารถทำลายได้ ซึ่งข้อความนี้ไม่ได้เป็นจริงในปัจจุบัน ในปัจจุบันเรารู้เรารู้แล้วว่ามีสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมถูกไหม มีไอตัวเล็กๆที่อยู่ในเนี้ยอีกยิบยับเลย ถูกไหมนะคะ แต่ว่าเนี่ยดอลตันเขายังไม่รู้ไง เขายังไม่มีการทดลอง เขาก็เลยให้ว่าโอเคอะตอมก็เนี่ยเล็กที่สุดในตอนนั้นที่ยังไม่มีการทดลองก็คือประมาณนี้แหละนะคะ ต่อไป concept ของแบบจำลองอะตอมของดอลตันเขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกัน และจะแตกต่างกับธาตุอื่น ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เป็นจริงในปัจจุบันอีก นะคะ ไม่เป็นจริงยังไง ไม่เป็นจริงเพราะว่าในปัจจุบันเรารู้ว่าธาตุอะค่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าไอโซโทปถูกต้องไหม มีไอโซโทปแปลว่าไอโซโทปเดียวกัน เป็นธาตุเดียวกันนะ แต่ว่า แต่ว่าเลขเลขมวลต่างกันนะคะ ทำให้สมบัติบางอย่างมันต่างกัน เช่น อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ เช่น โซเดียม ถ้าเป็นโซเดียมเฉยๆ เรารู้ว่ามันเป็นเกลือเนาะ โซเดียม โซเดียมเลขมวลค่าหนึ่งเป็นค่าที่พบเจอได้ทั่วไปเป็นเกลือ แต่ถ้าเป็นโซเดียมที่เปลี่ยนเลขมวลไป มันก็จะเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่มีสมบัติอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เป็นเกลือเฉยๆ โอเคไหม อันเนี้ยนะคะ ก็คือไม่เป็นจริงในปัจจุบันแล้ว เพราะว่านักเรียนอาจจะจดเพิ่มว่า เพราะว่ามันมีไอโซโทปนะคะ มันมีไอโซโทปที่ทำให้มีสมบัติต่างกันนะ เช่น ถ้าเป็นโซเดียมธรรมดาเนี่ยจะเป็นเกลือ แต่แต่มันก็จะมีโซเดียมที่เป็นกัมมันตรังสีได้ นะคะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ในในเรื่องเอ่อของ เอ่อกัมมันตรังสีของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ต่อไปอะตอมของธาตุสองชนิดอาจจะรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบได้ในอัตราส่วนน้อยๆ ข้อนี้เป็นข้อเดียวที่เป็นจริง นะ อันนี้เป็นข้อเดียวของของดอลตันนะคะที่เป็นจริงรวมกันเกิดเป็นสารประกอบนะคะ แล้วก็ดอลตันเสนอแบบจำลองอะตอมเป็นทรงกลมตันตรงนี้ ในยุคที่ยังไม่มีการทดลองเขาเสนอได้แค่นี้ บางคนบอกว่าทำไมเราถึงต้องเรียนในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง ทำไมเราไม่เรียนไอ้สิ่งที่มันเป็นจริงไปแล้ว คือถ้าไม่มีดอลตันนะคะ ก็จะไม่มีคนอื่นๆที่ค่อยๆคิดค้น คิดค้น คิดค้น แล้วก็ได้มาเป็นซึ่งความจริงณปัจจุบันนะคะ ดังนั้นเราก็เรียนรู้ไว้ว่าวิวัฒนาการของมันเนี่ยมันเริ่มจากเจออะไร แล้วมัน แล้ว แล้ว แล้วสิ่งที่เจออ่ะ ใครมาเจอต่อ ใครมาเจอเพื่อ เพื่อเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทำให้ได้มาเป็น เป็นความจริงนะปัจจุบันถามว่าความรู้นะปัจจุบันมันจะเปลี่ยนได้อีกไหมมันก็อาจจะเปลี่ยนได้นะมันอาจจะเปลี่ยนได้โดยพวกเราก็ได้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตเนาะโอเคจบของดอลตันต่อไปดอลตันง่ายและมักไม่ออกข้อสอบด้วยต่อไปทอมสันทอมสันอันนี้จะเจอในเริ่มเจอในข้อสอบละนะคะแบบจำลองอะตอมของทอมสันทอมสันเนี่ยหลักๆพบสองอย่างอ่ะอันนี้ครูสรุปให้นักเรียนโน้ตไว้นะพื้นที่ในหนังสือในชีตนะคะจดให้เต็มที่นะลูกเอ่อของทอมสันเนี่ยพบสองอย่าง พบอย่างแรกคือคนพบอิเล็กตรอน นะคะ หนึ่ง พบอิเล็กตรอน อย่างที่สองพบอะไรพบสิ่งที่เรียกว่าประจุต่อมวลประจุคือประจุของอิเล็กตรอนต่อมวลของอิเล็กตรอนว่าพบพบว่าประจุต่อมวลอะคงที่นะคะอันนี้คือสรุป concept เลยถ้าถ้านักเรียนเรียนจบไปแล้วแล้วจะมารีวิวเร็วๆนักเรียนดูเฉพาะที่จดก็ได้นะคะส่วนใครจะอ่านอ่ะก็มีมีให้อ่านนะคะของทอมของทอมสันของทอมสันเป็นการทดลองสิ่งที่เรียกว่าหลอดรังสีแคโทด นะตรงนี้ถ้าใครเรียนในห้องก็ก็คงได้ยินชื่ออาจจะงงบ้างไม่งงบ้างเดี๋ยวครูสรุป concept ให้ฟังหลอดรังสีแคโทดนะคะเป็นหลอดแก้วที่เขาเอาอากาศข้างในออกนะคะเพื่อพออากาศข้างในออก เอาอากาศในหลอดออกนะคะทำให้มันเกือบเกือบจะเป็นสุญญากาศทำให้อิเล็กตรอนหรือว่าประจุตรงนี้มันนำไฟฟ้าได้แล้วเขาก็ใส่ไฟฟ้าพลังงานใส่ไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปเขาใช้โลหะสองขั้วเขาใช้โลหะสองฝั่งเนี่ยค่ะเป็นสองขั้วตั้งชื่อขั้วว่าขั้วแคโทดกับขั้วแอโนดเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะคะแล้วเขาก็ใส่ไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนจากขั้วหนึ่งพุ่งไปยังอีกขั้วหนึ่งแล้วเขาก็สังเกตการนำไฟฟ้าของอิเล็กตรอนตรงนั้นการเบี่ยงเบนของรังสีต่างๆซึ่งของ ของทอมสันเจออะไรบ้างนะคะของทอมสันอ่ะเรามาดูทีละประเด็นของหลอดรังสีแคโทดนะคะทำให้พบอนุภาคประจุลบ ทอมสันพบแค่อนุภาคประจุลบเรียกว่าอิเล็กตรอน โอเคไหมพบประจุลบอันนี้คือพบอันหนึ่งนะที่ครูบอกไปนะที่ครูสรุปให้นะคะ ต่อไปพบอะไรอีกพบค่าประจุต่อมวลคือ E ส่วน M E คือประจุ E คือประจุของอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นประจุลบ M คือมวลมวลของประจุลบซึ่งประจุลบมีแค่อิเล็กตรอนนะคะเขาพบว่าค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนมีค่าคงที่มีค่าคงที่อยู่ที่เท่านี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดหก คูณสิบ ยกกำลังแปด คูลอมต่อกรัมตรงนี้ได้มาจากการทดลองนะซึ่ง ถามว่าควรจำไหมเอาให้รู้คร่าวๆแล้วกันถ้านักเรียนเจอโจทย์บางข้อบางประเด็นนักเรียนจะรู้ว่าการคูณเลขนี้มันมันมีประโยชน์ทำให้ทำข้อสอบได้เร็ว ข้อสอบเคมีเก่งไม่กลัวกลัวทำไม่ทันค่ะเก่งไม่กลัวกลัวช้านะดังนั้นอะไรที่ถ้าเราจำแล้วมันมีประโยชน์ก็ก็ก็แนะนำให้จำแต่ตรงนี้ครูให้ดูคุ้นๆได้นะคะทีนี้เขาบอกว่ามันคงที่ประจุต่อมวลตรงนี้คงที่คงที่ที่แปลว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนแก๊สที่บรรจุในหลอดรังสีแคโทดหรือว่าเปลี่ยนขั้ว มันก็ยังคงมีค่าเดิมนะคะ keyword อีกสองอย่างที่อยากให้รู้คือ เขาเปลี่ยนแก๊สที่บรรจุทำไม เขาเปลี่ยนโลหะที่ทำขั้วทำไม โลหะที่ทำขั้วตรงนี้คือสำหรับขั้วแคโทดนะ นะคะ อิเล็กตรอน อ่ะครูย้อนกลับมาตรงนี้ อิเล็กตรอนตรงเนี้ยที่ทอมสันเจอ ทอมสันเจออิเล็กตรอนมาจากสองส่วน นะคะ อิเล็กตรอนมาจากไหนบ้าง อิเล็กตรอนตำแหน่งอิเล็กตรอนตัวแรก อ่ะ อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนตำแหน่งที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนแหล่งที่หนึ่งแล้วกัน อิเล็กตรอนแหล่งที่หนึ่งมาจากขั้วแคโทด มาจาก มาจากหลอดรังสีแคโทดนะคะ ที่พอให้พลังงานไป ให้พลังงานสูงเลยประมาณหมื่นโวลต์นะคะ ไปที่ขั้วแคโทด ก็จะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาจากขั้ว ดังนั้นอิเล็กตรอนแหล่งที่หนึ่งมาจากอิเล็กตรอนหลุดจากขั้วแคโทด หลุดจากขั้วแคโทดเอง อันนี้มีในข้อสอบนะลูก นะคะ แล้วก็อิเล็กตรอนแหล่งที่สองคืออะไร พออิเล็กตรอนที่หลุดจากขั้วแคโทดอะค่ะ มันวิ่งไป มันวิ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม แล้วมันก็จะไปชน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 กับแก๊สในหลอด ดังนั้นพอมันไปชนกับอะตอมของแก๊สในหลอดอะครูวาดรูปให้ดู สมมุตินะ สมมุติตรงนี้เป็นอะตอมของแก๊ส สมมุตินะ อันนี้เป็นอะตอมของแก๊ส อ่ะ อะตอมของแก๊สในหลอด <coughs> อิเล็กตรอนมาค่ะ อิเล็กตรอนมา อันนี้เป็นอิเล็กตรอน มาชนปุ๊บ พอชนน่ะ อะตอม อะตอมมันแปลว่าอะตอมมันมีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนถูกไหม ดังนั้นมันก็จะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาจาก มาออก หลุดออกมาจากอะตอมนี้ แล้วก็จะมีโปรตอนหลุดออกมาจากอะตอมนี้ อะตอม มีทั้งโปรตอนและนิวตรอน และ เอาใหม่ อะตอมมีทั้งโปรตอนและอิเล็กตรอน ตอนนั้นเขายังไม่รู้จักนิวตรอนด้วยซ้ำเนาะ ให้เรารู้ว่ามันมีประจุบวกแล้วก็ประจุลบละกันนะคะ มีทั้งประจุบวกและประจุลบ ดังนั้นพออิเล็กตรอนอ่ะมันมาชนอะตอมตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีประจุลบหลุดออก แล้วก็มีประจุบวกหลุดออกนะคะ ตัวเนี้ยคือแหล่งที่หนึ่ง อิเล็กตรอนที่หลุดจากแก๊ส หลุดจากอะตอมของแก๊สในหลอด ตรงเนี้ยคือแหล่งที่สองนะคะ ดังนั้นอะตอมของอิเล็กตรอนของแหล่งที่สองมาจากการ มาจากการชน ของอะตอมแก๊สในหลอดนะคะ มาจากการชน อะตอมของแก๊ส ในหลอด นะคะ เพราะมันก็จะหลุดมาเป็นโปรตอนกับ มันก็จะหลุดมา มาเป็นอิเล็กตรอนกับอนุภาคบวก นะคะ นี่ไง อันนี้คือเนี่ยแก๊สที่บรรจุ อันนี้โลหะที่ทำขั้วก็คือตำแหน่ง อิเล็กตรอนแหล่งที่หนึ่ง แก๊สที่บรรจุก็คืออิเล็กตรอนแหล่งที่สอง นะคะ ต่อไป ออยเกนโกสไตน์ ออยเกนโกสไตน์ตรงนี้นะคะ อันนี้นักเรียนจดเป็นโน้ตไว้ก็ได้เนาะ อันไหนที่เป็นโน้ตเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้ละกัน เพราะว่าตอนสอนครูก็จะ ครูก็จะเนี่ย เนี่ยควรรู้เพิ่มเนี่ย อันนี้ก็โน้ตไว้ นะคะ อ่ะ ดอกจันโน้ตไว้ โอเค ออยเกนโกสไตน์คนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบจำลองอะตอมไม่ได้คิดแบบจำลองอะตอมของตัวเองนะคะแต่ว่าในในระหว่างการทดลองตรงนี้เขาก็ค้นพบอนุภาคประจุไฟฟ้าบวกเพิ่มเติมซึ่งอนุภาคประจุบวกตรงนี้เรียกว่าโปรตอน โอเคไหมนะคะดังนั้นคนที่ค้นพบเพิ่ม คนต่อไปก็จะเป็นโกสไตน์นะคะพบอนุภาคบวกเรียกว่าโปรตอนแต่ประจุต่อมวลของโปรตอนมีค่าไม่คงที่ค่ะ ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับแก๊สที่บรรจุ นะคะนั่นหมายความว่ายังไงเมื่อกี้ครูครูพูดหลุดพูด ว่าตรงนี้คืออิเล็กตรอนตรงนี้คือโปรตอนใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะค่ะตัวอนุภาคบวกตรงนี้มันมีทั้งโปรตอนและนิวตรอนอยู่ในอนุภาคบวกนั่นหมายความว่าค่าประจุเนี่ยเป็นประจุของโปรตอนตัวเดียวแต่มวลตรงนี้มันเป็นมวลไม่ใช่เป็นมวลของโปรตอน ถ้าถ้ามันเป็นของอิเล็กตรอนถ้ามันเป็นของอนุภาคลบนะประจุของอิเล็กตรอนต่อมวลของอิเล็กตรอนมีค่าคงที่เสมอตลอด แต่ถ้าเป็นประจุต่อมวลของอนุภาคบวก ประจุเป็นประจุของโปรตอนแต่มวลตรงนี้มันเป็นโปรตอนกับนิวตรอนเพราะนิวตรอนเป็นมวลในอนุภาคบวกดังนั้นมันจึงมีค่าไม่คงที่เพราะนิวตรอนมันเปลี่ยนได้ตลอดนะคะแล้วมันหารกันเนี่ยมันไม่ได้มันมันไม่ได้มีค่าเท่าเดิมตลอดนะคะโอเคต่อไปคนต่อไปมิลลิแกนมิลลิแกนนะคะใช้วิธีหยดหยดใช้วิธีหยดน้ำมันนะคะหาประจุของอิเล็กตรอนทำให้ได้ค่ามาอยู่ที่ค่านี้ มิลลิแกนหยดหาประจุของอิเล็กตรอนได้ค่ามาเป็น หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้านักเรียนอาจจะงงคำนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูสรุปให้แล้วก็สุดท้ายทอมสันก็เลยเสนอแบบจำลองอะตอมว่ามีลักษณะเป็นทรงกลมเป็นกลางทางไฟฟ้าโดยมีประจุบวกคือโปรตอนเท่ากับประจุลบกระจายอยู่ทั้งทรงกลมตอนนั้นน่ะตอนเนี้ยตอนตอนนั้นตอนนี้ ตอนที่เขาทดลองตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ค้นพบนิวตรอนถูกไหมเขาเจอแค่โปรตอนกับกับเขาเจอแค่โปรตอนกับอิเล็กตรอนเขายังไม่เจอนิวตรอนเขาก็เลยเออเขาก็เลยเสนอเป็นอนุภาคบวกกับอนุภาคลบที่เป็นแค่โปรตอนกับอิเล็กตรอนเขายังหาเหตุผลไม่ได้ด้วยซ้ำว่าประจุต่อมวลตรงเนี้ยที่ไม่คงที่เพราะอะไรแต่ครูอะเอาความรู้ในปัจจุบันไปอธิบายเพื่อให้นักเรียนไม่งงนะคะอ่ะทีนี้ทีนี้จะสรุปให้จะสรุปให้ดังนี้ ตัวเนี้ยค่ะที่ได้มาเนี่ยเป็นเป็นเป็นเอ่อตรงเนี้ยค่ะ หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าตรงเนี้ยเป็นประจุต่อมวลเนาะเป็นค่าประจุต่อมวล ซึ่งประจุต่อมวลตรงนี้เอาไปทำอะไรได้ประจุต่อมวลตรงนี้จะเอาไปคำนวณมวลได้ นะคะอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู หามวลยังไงสมมุติจะหามวลเนาะ หามวลของอิเล็กตรอนอยากหามวลของอิเล็กตรอนเรารู้อะไรบ้างเรารู้ว่าตอนนี้เรารู้ว่าทอมสันพบอะไรทอมสันพบว่าประจุต่อมวลมีค่าคงที่ประจุต่อมวลคือค่านี้ค่ะ โอเคไหมแสดงว่าค่านี้มีไหมประจุต่อมวลมีนะ นะคะและทีนี้มิลลิแกนพบอะไรมิลลิแกนได้ประจุมา มิลลิแกน มิลลิแกนหาประจุอิเล็กตรอนได้ ประจุคือค่านี้ไง ประจุคือค่านี้ ดังนั้นมันก็จะสามารถคำนวณมวลได้ คำนวณมวล แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้นักเรียน นักเรียน อันนี้คือค่าประจุต่อมวลคือค่าผลลัพธ์นึกออกไหม ประจุต่อมวลคือค่าผลลัพธ์ว่าค่าผลลัพธ์ของมันน่ะคือค่านี้ ประจุต่อมวลน่ะมีค่าคงที่ ดังนั้นถ้านักเรียนรู้ประจุ ซึ่งมิลลิแกนได้ประจุมา ประจุคือค่านี้ นักเรียนก็จะสามารถรู้มวล รู้มวลของอิเล็กตรอนได้ ซึ่งเขามีการคำนวณมาแล้ว ทำให้สรุปได้ว่ามวลของอิเล็กตรอนนะคะ จะได้เท่ากับ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบแปด กรัม อันนี้คือมวลของหนึ่งอิเล็กตรอน โอเคไหม นะคะ อันนี้คือมวลของหนึ่งอิเล็กตรอนนะ นะคะ โอเค จะบอกว่าตอนเป็นเด็กครูงงมากเลยเรื่องเนี้ย แต่ว่าพอแบบ พอมาสอนแล้วรู้สึกว่า อ๋อ โอเค ที่งงตอนนั้นเพราะอะไร เพราะว่าครูตอนนั้นพูดไม่เคลียร์เรื่องนี้ ครูก็เลยจะพยายามพูดให้ พูดให้เคลียร์ พูดให้ตอนที่ครูงงเป็นครูตอนที่ครูงงตอนเด็กๆครูงงแล้วครูจะพยายามพูดนะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่เคลียร์นักเรียนถามมานะ เดี๋ยวมีช่องทางการติดต่อให้ว่าถ้าสงสัยตรงไหนแคปหน้าจอมาถามนะ ครูจะพยายามตอบให้นะคะ แบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะ คือ plum pudding model ขนมปังลูกเกดจะบอกขนมปังลูกเกดบ้านเรามันก็ไม่คือไหม ขนมปังลูกเกดบ้านเรามันคือลูกเกดทั้งหมดอยู่ตรงกลาง แต่ว่าขนมปังฝรั่งอ่ะนักเรียนที่แบบมันมีลูกเกดกระจายกระจายกระจายอ่ะ เขาจะให้ลักษณะของลูกเกดที่กระจายกระจายค่ะ แทนด้วยอิเล็กตรอน แล้วก็เนื้อเนื้อของขนมปังอ่ะนะคะ แทนด้วยโปรตอนนะคะ โอเค ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้ เอ่อ โปรตอนกับอิเล็กตรอน ถ้ามันเป็นกลาง เขาจะถือว่ามันเท่ากันนะ ถ้ามันเป็นกลางเนี่ย ถ้าอะตอมเป็นกลาง บวกกับลบเท่ากัน โอเค นะคะ ต่อไป แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด ครูกำลังดูว่าจริงๆครูตั้งใจจะให้จบทั้งหมดเลยในคลิปเดียว แต่ว่ามันน่าจะยาวไป ครูจะพยายามไม่ให้คลิปหนึ่งอะเกินครึ่งชั่วโมง เราจะได้มีแรงบันดาลใจว่าดูจบคลิปหนึ่ง เอางี้นะ ครูครูขอจบที่เท่านี้ก่อน ดอลตัน ทอมสัน ใครไหวไปต่อรัทเทอร์ฟอร์ดคลิปต่อไปเลยนะคะ ใครไม่ไหวไปพักก่อนได้เนาะ อันนี้เราเพิ่งเริ่มเราพักกันแล้วนะ แต่ว่าอยากให้แบบนักเรียนแบบ relax อะไม่อยากให้แบบโอ้ยาวแบบโอ้มันเลยจะจบคลิปสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันยาวขนาดนั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน รัทเทอร์ฟอร์ดไปต่อคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคน ใครอะไรยังไงไม่ไหวใดๆปรึกษาปัญหาใดๆติดต่อครูมาได้นะ จะพยายามตอบให้ทุกคนนะคะ ใครไหวไปต่อคลิปต่อไปเลยจ้า ใครไม่ไหวไปดื่มน้ำสองนาทีแล้วกลับมา ลุย